ดูขุนกล้าเนี่ยใช้ได้อยู่เหมือนกัน ถ้าได้ไปเป็นทหารในสังกัดของพ่อขุนไกรของฉันเนี่ย คงจะดีไม่น้อยเลย
จริงๆ ฉันมาหาแฟนด้วยจ้ะ
มาหาแฟนเหรอจ๊ะ
ฮะ ใช่จ้ะ
คนไหนจ๊ะแฟน
อะไรจ๊ะ
มี
โอ้โห โอ้ย แถวแถวนี้เหรอจ๊ะ แถวนี้
เฮ้ยเร็วๆเว้ยตรงนี้โดนไฟดูดไอ้
เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่
เขาชอบเขาชอบ แน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะมาเป็นทหารเนี่ย
แน่ใจครับ แน่ใจครับแน่ใจสิครับแน่ใจครับ
ครับผมมั่นใจนะครับ จัดแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งปฏิบัติ
ลุกฮักเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวต้องถามชื่อเขาก่อนแต่ละคน อันนี้
ชื่อ
อันนี้เรากำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนการคัดเลือกทหาร
ครับผม
ฟังผู้บังคับบัญชาการเขา
ได้เลยครับ
ไม้ตัวนี้จ่อที่ปากใครคนนั้นพูดเข้าใจไหมครับ
ถาม
เข้าใจครับ
บอกชื่อ
ชื่ออะไรครับ
กิตินครับ
พลทหารชื่ออะไรครับ
ชักกี้
เสียงได้ไหม เสียงได้ไหมกบ ร้องให้น้องเขาฟังหน่อย
ชื่ออะไรนะขอดังๆช้าๆชัดๆ
ปลากี้
ได้ไหม
ยังไงนะครับ
คุณยิ้มอยู่เหรอครับ
แปลกๆนะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่จ่าจะตรวจร่างกาย
อ๋
อ๋อ
อยากจะเป็นทหาร
อ
อ๋อ
ใช้ได้ใช้ได้
ร้องเลย ไม่ร้องหน่อยล่ะ
อะไรนะ
ร้องในปากี้เอันนี้
ปากี บ้าเหรอเราเป็นพลทหารเราต้องเข้มแข็ง
เออ
ชื่ออะไรพลทหาร
ลำโพง
สวัสดีครับคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บนึงนะ เอ่อ พลทหาร เมื่อสักครู่นี้ จ่าถามว่าชื่ออะไรไม่ใช่สวัสดีครับแม่
เกินก่อนครับ เกินก่อน
เกินก่อนหน่อย
อ๋อเกินก่อนเกินก่อนชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับคุณแม่ ชื่อน้องปาล์มครับ
ชื่อน้องปาล์ม
น้องปาล์ม
ชื่ออะไรครับพลทหาร
สวัสดีครับพี่พี่ ชื่อเนครับ
เสียงน่ารักเชียวคนนี้
อะไรติดนะครับ
ไม่มีอะไรพี่ พี่เขาเป็นเกลื่อนที่หน้า
อืมใช่ที่ไหนล่ะชื่ออะไรครับพลทหาร
ชื่อจังครับ
จัง จังอยากหนับกับเขาไหม
จังหนับเหรอครับ
ใช่ เอาละรู้แล้วว่าชื่ออะไรกันบ้างพลทหารจัดแถวในกระดานเรียงหนึ่งปฏิบัติ
ได้ครับ
อืม
นับว่ามากี่คนพลทหาร
หนึ่ง
สอง
สาม
สุพรรณนี่
ครับ
เฮ้ยมันไม่เข้มแข็งเลย
ขอโทษครับ
มันต้องให้มันเข้มแข็งหน่อยนับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เข้าใจไหมครับ
เออ
เข้าใจครับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย
เออ
แบ่งเพื่อนนับบ้างสิไม่ใช่ว่านับคนเดียว
เออ แบ่งคนอื่นเขานับด้วย
เขาหลอกกูเลยไม่กล้าตีเขาว่ะ
ลองตีดูพี่
ไม่
ลองดูสักครั้ง
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ลองดูสักครั้ง
ทีโหถ้าเป็นเบลเป็นพี่เต๋านี่โหตีนะ โหหัวสั่นเลยอ่ะ
เอางี้แล้วกัน
ยังไงก็ต้องตี
ต้องตีนะ
อ่ะยังไงก็ต้องตี
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครทำผิดกฎจ่าจะตีเลยเข้าใจไหมครับ
โดน
เข้าใจครับครับ
ไม้ตัวนี้จ่อที่ปากใครนับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่ห้า
สามสี่
ห้า
สอง
หนึ่ง
สอง
สาม
สอง สอง สอง
ไปไหมล่ะคืนนี้
เอ้ย
ไปไหน
สองไม่ใช่สอง ออกเสียงให้มันชัดหน่อยสอง
เออ
สอง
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 ไปแน่คืนนี้ดูแล้วดีมากพลทหาร
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวจ่าจะถามว่าในประเทศไทยเนี่ยมีจังหวัดกี่พยางค์เอาแค่สามพยางค์เข้าใจไหมครับ
มีจังหวัดอยู่
มีจ่ากูมีปะวะ
ขอรอบหนึ่งอะพี่พี่ฮะ
ไม่เหมือนที่เตรียมไว้นี่ครับ จ่า
ประเทศไทยให้บอกว่าชื่อจังหวัด
ชื่อจังหวัด
จะกี่พยางค์ก็บอกเขา
เอาสองพยางค์เข้าใจไหมครับ
ครับสุรินทร์
ระยองครับ
พระยาเอ้ย
ตี
ขอแก้ตัวครับ
พูดเอาคนที่แรงๆได้เลยฮะ
โอ้ย
ปาล์มเจ็บไหมปาล์มเจ็บไหม
เจ็บ
หลบ ตีได้ไงแฟนขับเข้ามาบานขนาดนี้
เออไม่เป็นไรหรอกโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆไม่มีอะไร
สองพยางค์เข้าใจไหมครับ
ครับเชียงใหม่ กระบี่ครับ
กรุงเทพ ไหวพริบดีมากเลย
ไม่ได้เหรอกรุงเทพ
จังหวัดมีสามพยางค์เข้าใจไหมครับ เพชรบูรณ์
สองพยางค์เหรอครับ
มันสามพยางค์ไงครับ
อุดรธา
อุดรธา
เอยตีตี เออ
โอ๊ยโอ้โหโอ้โหอุ้ยเงิน
เดี๋ยวถ้าใครทำผิดโดน
เงินสั่นเงินสั่นเลยผมแบกไว้ให้ไหมครับ
สามพยางค์เข้าใจไหมครับ
ครับ ราชบุรี
ใช่เหรอ ตาชะโม
ราชบุรี
ตี
นี่มันได้ซ้อมปะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวใครผิดอีกกูจะตีหัวสั่นเลยเที่ยวนี้
น้องปาล์มเจ็บไหม
เจ็บ
ถามใหม่ถามใหม่
สามสามพยางค์เข้าใจไหมครับ
ครับ
ตอบ
ราชบุรีครับ
ตีตีตี
อุ้ยอย่าตีน้องเลยโอ๊ย
เอาสามพยางค์
ราชบุรีครับ
ราชบุรีเออผ่านที่กูปวดหัวเลย สามพยางค์ครับ
วัดประดู่ครับ
เดี๋ยว พ่อหนุ่มเอาจังหวัดไม่ใช่วัดจ้ะ
โทษครับไม่โดนตีเหรอครับวันนี้
เออ เอาตีตี
หนูอยากโดนตีนะ
อย่าตีเนเลยครับอย่าตีเลยอย่าตีเลยครับโอ๊ยโอ๊ย เนเจ็บไหม
เจ็บครับ
จังหวัดที่มีสามพยางค์เข้าใจไหมครับ
ครับกทม
ตัวหลังนี่กูสบายใจสุดแล้ว เอาล่ะพลทหารเดี๋ยวจ่าจะให้ร้องเพลง
ครับผม
ร้องเพลงที่มีสัตว์อยู่ในเพลงด้วยเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ปฏิบัติ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างาเพียงแค่ไหลงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
หางยาว
หางยาวเก่งมากพลทหาร
ผ่าน
ปฏิบัติ
เป็ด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  น้องเคยเห็นเป็ดหรือเปล่าเป็ดมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวแต่เรียกว่างามีหูมีตาหางยาว หางยาว
ไอ้หนุ่มเป็ดมันหางยาวด้วยเหรอ
เป็ดขนยาวพี่ไม่เคยเห็นหรอบ้านผมมี
ว้า
มีไหมครับมีเคยเห็นไหม มี เห็นไหมพี่
ทั้งวัดทั้งวัดแบบมีกูไม่มี
อ่ะเปลี่ยนไมค์หน่อยเออ
เหรอ
อ่ะ
หัวไม่ โอ้โห
อันนี้ไมค์ของเจ๊ดอกดินเขา ร้องเพลงที่มีสัตว์อยู่ในเพลงเข้าใจไหมครับ
ครับผม
ปฏิบัติ
บอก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 น้องเคยเห็นบอกหรือเปล่าบอกมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงแบมเบียเบียเบียจะได้
ไม่เบา
บอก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 
เดี๋ยว ลักษณะน่าจะมีสามสี่สายพันธุ์แล้วล่ะ
เริ่มไปไม่ถูกครับ
เขาเรียกว่ามดเพื่อนบ้าน
ใช่ครับ
หมดเพื่อนบ้าน
ฟังภาษาดี
อ่ะไป
เต่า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 น้องเคยเห็นเต่าหรือเปล่า เต่ามันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
เตาเตา
เต่าที่นี่เขามีงวงด้วยเหรอ
นี่
มีครับ
พี่ไม่เคยเห็นนะดิ
มีครับมีฮะ
มีเหรอ
มี
จ้า
จะไปเอาอะไรกับเขา
ครับ
ฮะ
อ่ะปฏิบัติพลทหาร
อืม
มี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 น้องเคยเห็นมีหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยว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  จะให้ผ่านก็ได้
ครับผมหมีไงครับหมี
ร้อง ร้องดังๆช้าๆชัดๆให้จ่าฟังให้ชื่นใจหน่อย
ได้ครับแต่อาจจะร้องไม่จบนะครับ
อ่ะไป
มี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  น้องเคยเห็นมี
เดี๋ยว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  เคยเห็นไหม
มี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 
เอ้ย เอาเป็นว่าไม่ต้องร้องแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ครับผม
ฮะ
ไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบตอนเห็นหมีนี่แหละ
เออแต่ว่านี่เป็นบอยแบนด์ใช่ไหมแล้วได้นึกยังไงอยากจะมาเป็นทหารอยู่กับพี่อ่ะ
ใช่ครับผม